มาดูวิธีวางผ้าถุงสำเร็จของช่างนะคะเพื่อนๆ ช่างจะทำแพทเทิร์นแบบไม่แยกนะคะทำชิ้นเดียวหน้าหลังชิ้นเดียวแผ่นเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆไม่แยกแพทเทิร์นนะคะเป็นผ้าถุงสำเร็จ ช่างได้กลิ้งคาร์บอนออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีวางของช่างนะคะ ดึงเข็มหมุดออกนะคะเพราะว่าช่างได้กลิ้งเสร็จเรียบร้อยช่างจะทำแบบไม่แยกแพทเทิร์นจ้า จะเป็นชิ้นหน้านะคะช่างกลิ้งคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้แพทเทิร์นแผ่นเดียวแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น ส่วนที่เราทบเข้าไปด้านในนะคะช่างจะเย็บมาถึงจุดนี้นะคะส่วนที่เราทำป้ายทบนะคะ ช่างได้กลิ้งคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นผ้าถุงป้ายทบนะคะแต่ช่างจะทำแบบไม่แยกแพทเทิร์น กลิ้งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวช่างจะเตรียมไปเย็บนะคะ ส่วนชิ้นหลังเราก็ใช้แพทเทิร์นอันเดียวกันนะคะ เราจะใช้แพทเทิร์นอันเดียวกันนะคะชิ้นหลังเราก็ตัดไปแล้วนะคะเรากลิ้งคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยส่วนตัวนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นหลังกันนะคะเพื่อนๆชิ้นหลังเราก็กลิ้งแพทเทิร์นเสร็จเรียบร้อย ชิ้นหลังเราจะทบผ้านะคะ เราจะทบผ้าเข้าไปแบบนี้เลยนะคะช่างได้กลิ้งแล้วนะคะ เนี่ยรอยกลิ้งที่ช่างกลิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าช่างจะให้ดูวิธีวางนะคะ ช่างจะทบผ้าไปแบบนี้เลยค่ะ ใช้แพทเทิร์นตัวเดียวกันกับเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆง่ายสะดวกนะคะ เพราะว่าเราไม่แยกแพทเทิร์นนี่ค่ะเราจะทบแพทเทิร์นเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เป็นแผ่นเดียวกันกับชิ้นข้างหน้าเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราจะทบผ้าแล้วก็วางแบบนี้เลยนะคะ วางแบบง่ายๆนะคะช่างจะทำให้ลูกค้าแบบนี้ทุกตัวนะคะเพื่อนๆเป็นเทคนิคของช่างแต่ละคนนะเวลาวางผ้าช่างแต่ละคนก็จะวางไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ เทคนิคช่างแต่ละคนช่างจะใช้เทปใส่แปะไว้นะคะเพราะว่าลูกค้าเขามาหลายตัวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ